ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องออโต้สมาร์ทโฟนวันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกับ vivo V40 Pro 5G ปี 2026 ที่เรียกได้ว่าเป็นเรือธงขององค์การถ่ายภาพ การดีไซน์และประสิทธิภาพที่แรงทะลุขีดจำกัด เป็นสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับดีไซน์ที่หรูหรา จนกลายเป็นที่จับตามองในวงการมือถือไทยอย่างแท้จริง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก vivo V40 Pro 5G มาพร้อมกับตัวเครื่องบางเฉียบพรีเมียมแบบกระจกโค้ง 3D ทั้งด้านหน้า และด้านหลังขอบเครื่องแบบไทเทเนียมเฟรมที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงหรูหรา จับถนัดมือน้ำหนักเบาแค่ 191 กรัมเท่านั้นหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้วความละเอียด 2K บวกรองรับ Refresh Rate 144 Hz สีสันสวยคมชัดรองรับ HDR 10 บวกทำให้การดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนฟีดโซเชียลมีความลื่นไหลและสบายตามากๆ vivo V40 Pro 5G ยังอัปเกรดกล้องมาแบบจัดเต็มโดยกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 200 MP พร้อมระบบกันสั่นแบบ Gimbal OIS รุ่นใหม่ล่าสุดที่ช่วยให้ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้อย่างคมชัด แม้จะถ่ายตอนกลางคืนหรือมือสั่นก็ไม่ต้องกลัวภาพเบลอ กล้อง ultra wide ความละเอียด 50 MP และกล้อง telephoto 50 MP ซูม optical ได้ 5 เท่าพร้อมซูมดิจิทัลได้ถึง 60 เท่าแถมยังมี AI Super Portrait ที่ช่วยปรับแต่งภาพใบหน้าให้ออกมาสวยเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องแต่งเพิ่มให้เสียเวลาส่วนกล้องหน้าให้มาถึง 50 MP Autofocus ถ่ายเซลฟี่ละลายหลังได้สวยเหมือนกล้อง DSLR เลยทีเดียว ด้านการประมวลผล vivo V40 Pro 5G ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 4 รุ่นใหม่ล่าสุดที่แรงที่สุดในปี 2026 พร้อมแรมขนาด 16 GB และเทคโนโลยี Extended RAM ที่สามารถขยายได้สูงสุดถึง 24 GB เล่นเกมหนักๆ หรือเปิดหลายแอปพร้อมกันก็ไม่มีสะดุดแน่นอน ความจุภายในให้มาถึง 512 GB แบบ UFS 4.0 ทำงานเร็วกว่าเดิมเปิดแอปไวโหลดเกมใหญ่ๆ ได้สบาย ระบบระบายความร้อนก็มีการพัฒนาใหม่ด้วยแผ่นระบายความร้อนแบบ VC Cooling บวกกราฟีนทำให้ตัวเครื่องไม่ร้อนแม้เล่นเกมต่อเนื่องหลายชั่วโมง vivo ยังเพิ่มลำโพงสเตอริโอคู่ DTS X Ultra เสียงแน่นเบสลึกฟังเพลงหรือดูหนังมันยิ่งขึ้น แบตเตอรี่ให้มาขนาดใหญ่ถึง 5,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง พร้อมระบบชาร์จไว 120W Flash Charge เพียงแค่ชาร์จ 15 นาทีก็ได้แบตเกือบ 80%และสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 1 วันเต็มๆ แบบไม่ต้องพก power bank เลยทีเดียว แถมยังรองรับการชาร์จไร้สาย 50W และ Reverse Charge ให้กับอุปกรณ์อื่นได้ด้วย ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ Android 15 ครอบด้วย Funtouch OS 15 รุ่นล่าสุดที่เพิ่มความลื่นไหลและความเป็นส่วนตัวมากขึ้น พร้อมฟีเจอร์ AI อัจฉริยะเช่น AI Screen Split AI Voice Assistant และ AI Photo Enhancer ที่ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันง่ายและฉลาดยิ่งขึ้น vivo V40 Pro 5G ยังมีฟีเจอร์เด่นๆ อย่างเซ็นเซอร์สแกนนิ้วใต้จอแบบอัลตราโซนิกที่แม่นยำและรวดเร็วการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 และรองรับ 5G ทุกคลื่นสัญญาณในไทยใช้งานได้ทันทีไม่ต้องรออัปเดต สรุปเลยครับว่า vivo V40 Pro 5G ปี 2026 เป็นสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสายกล้องสายเกม หรือสายดูหนังฟังเพลงดีไซน์หรูประสิทธิภาพแรงกล้องสุดเทพพร้อมเทคโนโลยีใหม่ครบทุกด้านหากใครกำลังมองหาสมาร์ทโฟนเรือธงที่คุ้มค่าในงบไม่เกิน 35,000 บาทรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Smartphone ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดมือถือรุ่นใหม่ๆที่เราจะมารีวิวกันในทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากต้องการชื่อคลิป YouTube คำอธิบาย Hashtag และ keyword SEO ด้วยไหมครับ ผมสามารถจัดให้ครบชุดได้เลย